สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.1 ทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับการออกแบบรูปภาพและสัญลักษณ์เป็นคลิปที่ 3 นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีภาระงานที่นักเรียนจะได้ปฏิบัตินะคะ ซึ่งอยู่ท้ายคลิปเดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหากันก่อนเลยค่ะการออกแบบรูปภาพนั้นแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆก็คือ 1. การออกแบบโดยใช้จุด และ 2. การออกแบบโดยใช้เส้น สำหรับการออกแบบสัญลักษณ์ก็จะแบ่งได้ 5 ประเภทได้แก่ 1. เครื่องหมายจราจร 2. เครื่องหมายสถาบัน 3. เครื่องหมายบริษัท 4. เครื่องหมายกิจกรรม และ 5. เครื่องหมายสถานที่ค่ะสำหรับรูปแบบในการออกแบบสัญลักษณ์ก็จะแบ่งได้ 3 ประเภทใหญ่ๆได้แก่ 1. การออกแบบจากธรรมชาติ 2. การออกแบบจากเลขาคณิต และ 3. การออกแบบจากตัวเลขและตัวอักษร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีการออกแบบโลโก้เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
การออกแบบโลโก้ โลโก้ เป็นภาพสัญลักษณ์แรกของผลิตภัณฑ์ องค์กร หรือบริษัทที่ลูกค้าจะมองเห็น หากโลโก้ถูกออกแบบมาอย่างถูกต้อง สวยงาม และเหมาะสม จะทำให้องค์กรหรือผลิตภัณฑ์มีความน่าเชื่อถือ ก่อนจะไปปฏิบัติงานออกแบบโลโก้ นักเรียนจำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการออกแบบโลโก้ก่อนนะครับ โลโก้คืออะไร โลโก้ คือชื่อ สัญลักษณ์ เครื่องหมายการค้าของบริษัทหรือองค์กร โดยโลโก้ถูกแบ่งออกเป็น 3 ประเภทคือ 1. โลโก้แบบ Wordmark หรือ Lettermark โลโก้ประเภทนี้จะมีเพียงข้อความเพียงอย่างเดียวเท่านั้น 2. โลโก้ประเภท Symbolic หรือ Iconic โลโก้ประเภทนี้จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปสัญลักษณ์เท่านั้น 3. โลโก้ประเภท Combination โลโก้ประเภทนี้จะมีทั้งสัญลักษณ์และข้อความอยู่ด้วยกัน ลักษณะของโลโก้ที่ดี 1. เน้นความเรียบง่าย โดยการลดความละเอียดของภาพให้มีรูปทรงที่เรียบง่าย 2. สื่อความหมายชัดเจน 3. ดึงดูดใจผู้พบเห็น 4. ใช้สีน้อย หรือไม่ควรเกิน 3 สี 5. โลโก้ที่ออกแบบต้องสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ ประโยชน์ของโลโก้ ทำให้ลูกค้าจดจำง่าย สื่อถึงความมีเอกลักษณ์ทางธุรกิจ สร้างภาพพจน์ที่ดีต่อธุรกิจที่ทำ การใช้สีในงานออกแบบโลโก้ ในการออกแบบโลโก้ ไม่ควรใช้สีเกิน 3 สี เลือกสีให้สื่อความหมายชัดเจนถึงผลิตภัณฑ์หรือองค์กร และควรคำนึงถึงความหมายและความรู้สึกของสีด้วย เช่น สีแดงให้ความรู้สึกอันตราย เร่าร้อน มั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์ สีส้มให้ความรู้สึกสว่าง เร่าร้อน ฉูดฉาด สีเหลืองให้ความรู้สึกสว่าง สดใส สดชื่น สีน้ำเงินให้ความรู้สึกผ่อนคลาย สง่างาม สีเขียวให้ความรู้สึกงอกงาม พักผ่อน สดชื่น สีม่วงให้ความรู้สึกสงบ หนัก มีเลสไน สีน้ำตาลให้ความรู้สึกเก่า หนัก สงบเงียบ สีขาวให้ความรู้สึกบริสุทธิ์ สะอาด ใหม่ สีดำให้ความรู้สึกหนัก หดหู่ เศร้าใจ สีทองหรือสีที่มีความมันวาว ให้ความรู้สึกมั่นคง หรูหรา
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทฤษฎีการออกแบบโลโก้ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาพูดถึงงานชิ้นที่2นะคะในการออกแบบที่เราจะได้ปฏิบัตินะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ งานชิ้นที่2ของภาคเรียนนี้ก็คือ การออกแบบสัญลักษณ์ชื่อของตัวเองนั่นเอง วันนี้คุณครูมีตัวอย่างนะคะ ซึ่งในการออกแบบนี้นักเรียนสามารถใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือสามารถเขียนมือก็ได้นะคะ ในการปฏิบัติงาน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะ จะเป็นชื่อเล่นก็ได้หรือชื่อจริงก็ได้นะคะ ภาษาอังกฤษก็ได้หรือภาษาไทยก็ได้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับงานชิ้นที่2ของภาคเรียนนี้ในการออกแบบสัญลักษณ์ชื่อของตัวเอง สัปดาห์หน้านั้นครูอิ๋วมีแอปพลิเคชันแนะนำนะคะสำหรับการออกแบบสัญลักษณ์ เดี๋ยวเราไว้ติดตามในอาทิตย์หน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ